สวัสดีครับ วันหยุดเรามาเที่ยวห้างกันครับ แต่ไม่ใช่ห้างสรรพสินค้าเป็นห้างนา ซึ่ง จะมาดู สวนหอมที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ก็ปลูกไป เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ครับ เราก็มาดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง แล้วก็โตขนาดไหน จะต้องกำจัดวัชพืชหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปพาไปดูสวนหอมของครูเคนนะครับ นี่คือสวนหอมที่ปลูกไว้นะครับ ก็จะปลูก กระเทียมและหอมแดงนะครับ แอบไปดูหน่อยนะครับ ต้นใหญ่หรือเปล่า ต้นอวบมากนะครับ อันนี้คือกระเทียม อันนี้คือหอมแดงครับ เป็นหัว ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ไปซื้อของก็ได้นะครับ <laughs> เอาไม่ใช่ นะครับหอมแดง ที่นี้มีสองสีนะครับอันนี้สีแดงๆอันนี้จะออกสีขาวๆหน่อยครับ เมื่อเราปลูกนะครับก็ต้องกำจัดวัชพืชด้วยนะครับ สวนหอมของเราก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจากสัตว์นะครับอย่างที่เขาบอกไว้นะครับ หมูกินหัว วัวกินใบไก่กินผลนะครับนั้นการปลูกกระเทียมและ หอมนะครับเรากินหัวใช่ไหมครับเพราะนั้นเราก็ต้องใส่มูลของหมูไปด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่มากเลย ทางนี้ครับเราเจอ ดอก ต้นดอกหอมนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทุกพันธุ์ที่มีดอกครับ อันนี้ เรา เอาหอมมาจากตลาดนะครับ คือไปถามแม่ค้าว่า ซื้อหอมแขกนะครับ พอมาปลูกเนี่ยก็จะได้ดอกหอมนะครับ แต่หอมเมื่อกี้ ไม่ออกดอกนะครับ ถ้าอยากกินดอกหอม ต้องซื้อหอมแขกมาปลูกนะครับ หลังจากปลูกไว้แล้วประมาณ 90 วันนะครับ เราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ สังเกตตรงไหนครับว่าเก็บเกี่ยวได้ ใบของเขาจะเริ่มแห้งนะครับ นี่ก็ใกล้แล้วนะครับ ใบจะเริ่มแห้ง เราจะปล่อยให้ใบของเขาแห้งไปตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะงด ให้น้ำนะครับ ตอนนี้หอมของเราก็ ใกล้ที่จะ เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ตอนนี้ได้ 60 วัน อันนี้เห็นชัดนะครับว่า ถ้ามัน แห้งแบบนี้นะครับ อันเนี้ย ก็คือ ใกล้ที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ หนึ่งในวัชพืชในสวนหอมของเรานะครับ ก็คือต้นโทงเทงไทยนะครับ เราไปดูผลกันใกล้ๆนะครับ วัชพืช ออกดอกสวยงามนี้ เรียกว่าดอก ดาวกระจายไต้หวันนะครับ หรือ เข็มแม่ไม้ครับ ดอกจะดูสวยนะครับ แต่ว่าเวลามันแห้งแล้วเนี่ย มันจะ ติดตาม ตัวตามเสื้อผ้าเวลาเดินผ่านครับ ครับการทำงานเกษตรนะครับเป็นอะไรที่เหนื่อยร้อนเปื้อน นะครับ แต่สิ่งที่เราได้นั้น เป็นสิ่งที่เรา โคตรภูมิใจเลยนะครับ ที่ได้ ผลิตอาหาร ที่ปลอดภัยให้กับตนเองนะครับ เชิญชวนทุกคนนะครับ มา ปลูกผัก เพื่อใช้บริโภคด้วยตัวเองนะครับ เราจะได้มีอาหารปลอดภัย ไว้ บริโภคนะครับ แล้วพบกันใหม่ข้างหน้าครับ อยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน KEN WANNA GROW เราจะโตไปด้วยกันนะครับ